สวัสดีครับท่านสมาชิกทุกท่านนะครับสวัสดีครับนะ คนแรกเลยนะครับสวัสดีครับคุณแม่เล็กนะครับ ไม่ได้คุยกันทางไลน์นานแล้วนะอันนี้นะครับ ฉบับเต็มนะครับ27ชุดนะครับก็สูตรผมก็มี3สูตรอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับ แต่ว่าเลขเยอะก็จริงแต่ว่าเดี๋ยวผมตัดให้อยู่แล้วตัดให้ถ้าท่านใดที่ติดตามก็น่าจะรู้ดีนะครับ มันจะมีสูตรที่1เนี่ย15นะครับสูตรที่2 6สูตรที่3ก็6รวมแล้ว27ชุดนะครับงวดนี้ได้27ชุดนะครับงวดที่แล้ว ไม่ถึงเพราะว่าเลขมันชนงวดนี้เลขไม่ชนก็ได้เต็มนะครับได้เต็ม ตอนนี้ ก็ไม่ต้อง กังวลนะครับเดี๋ยว นี่เห็นไหม นี่ครับ ทั้งหมดเนี่ย27ชุดตรงๆบนล่างนะตรงๆบนล่างนี่นะครับ ดูดีๆนะครับ ฉบับเต็มนะครับ27ชุด บนล่างนะครับดูเอาประมาณนี้ แล้วก็ ผมไม่ได้หมายความว่าให้เอาหมดนี้ถ้าเอาหมดนี้ก็เยอะนะครับ27ชุดก็2,700 ใช่ไหม 2,700 ลงทุนเยอะมากนะครับเลขผมเยอะอยู่แล้วนะครับเลขผมมี3สูตรท่านสมาชิกดูเอานะติดตาม ท่านใดที่มาดูใหม่ก็ไปดูย้อนหลังได้นะครับคลิป เนี่ยสูตรที่1สูตรที่2สูตรที่3นะครับ สูตรที่1 15ชุดสูตรที่2 6ชุด สูตรที่3 6ชุดแต่บางงวดนะครับบางงวดมันจะมีถ้าเลขชนกันเยอะ มันจะน้อยลงตอนนี้เรื่องของเรื่องก็คือ ผมจะเอาเลขดับมาตัดเท่านั้นเองเลขดับ นะครับ เอาเลขดับมาตัดแล้วก็เอาเลขเด่นมาตัดเท่านั้นเองนะครับเยอะเยอะเยอะใช่ไหมครับ ไม่ต้องตกใจเลย นะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปผม ตัดให้นะครับตัดให้ ชัวร์นะครับได้นะ ได้ทุกงวดนะครับที่ผมตัดเลขออก27ชุด25ชุดแล้วแต่ผมตัดออกเนี่ย ผมก็เน้นตัวนั้นตัวนี้ท่านสมาชิกที่มาดูใหม่ ก็ไปดูย้อนหลังได้นะครับในคลิป ช่อง YouTube ของผมเนี่ยนะครับก็ไปดูนะครับจริงไม่จริง นะครับก็ประมาณนี้ฉะนั้น งวดนี้เนี่ยนะครับวันที่16กุมภานี้นะครับก็คือแบบนี้เนี่ยเอาให้ดูฉบับเต็มก่อน นะครับ ให้ดูฉบับเต็มก่อนนี้เนี่ย27ชุดนะครับเนี่ย 27 ชุดนะบนล่าง นะครับเลขมันจะอยู่ประมาณนี้ฉะนั้น เลขเยอะไหม บางท่านก็ ไม่มีทุนไม่มี ก็นี่ครับ เนี่ยเอาเลขตัวนี้ ไม่รู้ จะผ่านหรือไม่ผ่านงวดนี้นะครับ16 กุมภาพันธ์นี้ นะครับก็คือเลขเด่นเนี่ยนะครับ เนี่ยเด่น 78นะครับจะ7อะไรจะ8อะไรนะครับแต่ส่วนเลขดับก็คือดับ9นะ งวดหน้าดับ9บนดับ9เพราะว่าเลขบนออก63 6บวก3ได้9คือดับ9แล้วก็ส่วนเลขล่าง ออก09ใช่ไหมก็ดับ9เช่นกันนี่คือเลขดับตัวนี้ดับนะ <coughs> ฉะนั้น เราก็เอาเลข9ตัวนี้ไปตัดออก ตัดออกนะครับ ตรง ใน 27 ชุดนี้นะครับ นี่เยอะนะเลขเยอะนะ27 ชุดนะเพราะว่า3สูตรแต่เลข ท่านสมาชิกก็ต้องสังเกตดูเลขใน3สูตรเนี่ยผมรวมไว้ตรงนี้แล้วก็ เลข ตัวไหนที่ชนมากที่สุดก็ตัวนั้นแหละคือตัวเด่นเด่นและมาจริง นี่แหละครับ เด่น4เด่น3นะครับ อันนี้รองนะรอง8รอง2เห็นไหม คือเลข2ให้มันชนกัน2สูตรนะครับ เลข8ชน2สูตรแต่ว่าเลข3นี่ ชนกัน3สูตรเลข4ชน3สูตรก็ท่านสมาชิกก็ไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับที่มันชนเลข1เลข1ไม่มาเลข1ชน3สูตรเช่นกัน แต่มันมาเลข9นึกออกไหมครับ ตอนนี้ ก็ไม่ได้อะไรมากนะครับเอาเลข9เนี่ยตัดออก ตัดนะตัวนี้ตัดนะเลข9นะครับ ตัดนะ ตัด49นี่นะครับ เนี่ยแค่นี้แหละครับ ดูเอาตัดเลข9ออกนะครับนี่เลข9ใน27ชุดนี้นะครับ ใน27ชุด ก็คือ เลขดับ9บนล่าง ก็ตัดเลข9ออก นี่ครับมี39มี49มี89นี่ แต่ท่านได้ที่ชอบก็เอาได้ไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหานะครับสูตรมันก็มีหลุดมีเข้านะ ฉะนั้น <coughs> มันก็เหลืออยู่ กี่ชุดนะครับฉะนั้น ถ้า จะเอาให้น้อยลง นะครับก็คือเลข7เนี่ยเด่นเนี่ยนะครับเนี่ยตัวนี้ เด่น7 8นะครับงวดที่แล้วเด่นอะไร จำได้ไหมครับไปดูเอาในคลิปนะครับ ผมให้เด่นให้ดับแล้วผมก็ไม่ให้ดับด้วยงวดที่แล้วก็สุดท้ายก็ไม่ดับจริงๆอ่ะก็มันเข้าอ่ะ เพราะว่าเลขเด่นเลขดับงวดที่แล้วมัน เลขเดียวกัน ก็เลยผมบอกว่าไม่ต้องดับนะ มันก็ออกจริงๆเนี่ย ฉะนั้นงวดนี้ เนี่ยครับ เด่น7 8นี่นะครับเด่น7 8ฉะนั้นเราก็มาเหลือเลข8เอาเลข8ก่อนนะครับ เลข8ก่อน นี่เลข8เลข8เลข8ตอนนี้ นะครับ ก็มา เด่น7 8ใช่ไหมก็มาเลือกเลข7อีกเนี่ยตรงนี้7 2นะครับ <coughs> นะถ้าเลขเด่นเข้านะ ถ้าเลขเด่นมันเข้าจริงๆอ่ะเข้าตัวใดก็ได้ขอให้เข้าอ่ะเข้าเลข7ก็ได้เข้าเลข8ก็ได้ นะครับ ฉะนั้น มันเรื่องของเรื่องก็คือไอ้ตรงไอ้เลขเด่น7 8นี่นะครับแต่ว่า เลขอันเนี้ย นี่ไงเลขตัวนี้ นะครับ ชนกัน3สูตรเลข4ชนกัน3สูตรที่เลข3ชนกัน2สูตรเลข8แล้วก็เลข2เนี่ยเลข2เนี่ย ฉะนั้น นี่แหละแต่ก็จะพึ่งนะใจเย็นๆนะครับเดี๋ยวผมสรุปให้ นะครับเลข4เลข3นี่เอาหมดเลยนี่ เลข3เลข3เห็นไหม เอาหมดเลย ได้หมดเลย เลข4เลข3เลข4เลข5ไม่มีนะครับ <coughs> เลข2ครับนี่ เลข2อันนี้อย่าเพิ่งใช้งานนะครับอย่าเพิ่งนะเดี๋ยวผมสรุปติดตามคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวผมสรุปอันนี้ให้ดูแนวทางก่อน แนวทาง27ชุดนี้นะครับเลขมันมีแบบนี้ ก็เดี๋ยวผมก็ทำให้ดูเหมือนเดิมแหละครับท่านสมาชิกที่อยู่ในช่องนะน่าจะรู้ดีนะผมก็ทำให้เหมือนเดิม มันเข้าอย่างไรมันผิดอย่างไร น้อยน้อยอยู่แล้วนะครับแน่นอนนะเลข27ชุดนี้ก็ถือตัดไปแล้วเนี่ย ตัดเลข9ออกก็ยังเหลือเยอะอยู่เดี๋ยวก็ตัดอีกนะครับตัดอีกฉะนั้นติดตามคลิป ต่อไปนะครับตามคลิปต่อไปเดี๋ยวผมตัดอันนั้นแหละไอ้ที่ว่าโค้งสุดท้าย คุยกัน ก่อนหวยออกอะไรประมาณนี้แหละครับนะ ผมก็ทำแบบนี้ประจำอยู่นะครับนะท่านสมาชิก ก็ดูแล้วก็เป็นให้อยากให้เป็นแนวทางเท่านั้นเอง ดูเอา อันนี้เลขเด่นนะ อันนี้เลขดับ เลขดับก็คือว่า ประหยัดต้นทุนเท่านั้นเองเอาเลขดับไปตัดออก ก็ดับจริงไม่ดับจริงก็ท่านสมาชิกไม่ทำเอาได้นะครับผมสอนวิธีการทำก็ไม่ได้ยากอะไรเอาสองตัวล่าง นะครับสองตัวล่างบวกกัน ดับจริงไหม ก็ไปทำดูสัก20 งวดก็ได้ นะครับดับจริงไหม ส่วนสองตัวบน นะครับดับบ้างไม่ดับบ้างแต่ว่าก็ดับเยอะเหมือนกันนะ 80% นะ ที่ดับอ่ะ บางทีมันไม่ดับฉะนั้นงวดหน้าจะดับ9ไหม บนดับ9ไหมล่างดับ9ไหมอันนั้นก็อีกเรื่องนึงดูไปก่อนดับไหมหรือไม่ดับ ฉะนั้นผมก็เอาเลขตัวนี้ เลข9นี่สองตัวนี้ตัดตรงนี้ออก ก็เดี๋ยวผมสรุปอีกที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวโค้งสุดท้ายนะครับ ติดตามคลิปต่อไปผมสรุปจาก3สูตรนี้นะครับ3สูตรนี้นี่ ทั้งหมด27ชุด เลขงวดนี้ก็โอเคนะสวยงาม นะครับน่าจะได้ ก็เดี๋ยวไปดูที่ผมสรุปนะครับคลิปต่อไปผมสรุปเสร็จแล้ว มาดูเลยท่านใดที่มีไลน์ผมเดี๋ยวผมจะส่งไลน์ส่วนตัวไปด้วย นะผมจะส่งไปทางไลน์ส่วนตัว ท่านใดที่ไม่มีไลน์ผมก็ ดูในนี้แหละดูในช่อง YouTube นี่แหละครับ ต่อไปนี้ไม่ได้โกหกหลอกลวงอะไรทั้งนั้นอ่ะดูกัน ทั่วโลกอ่ะ นะครับ ไม่ใช่ดูในประเทศไทยนะต่างประเทศก็ดูนะครับสมาชิก10,000 กว่าท่านในช่องนี้ ก็เห็นอยู่แล้วนะว่ามันถูกจริงไหมมันผิดไหม ถ้างวดใดที่มันผิดผมก็บอกว่าผิดนะครับท่านสมาชิกสมาชิกก็บอกว่าโอเคอาจารย์สู้ต่อไป แล้วก็ถ้ามันถูกอ่ะ มันถูกไหมถูกจริงไหมก็ดูเอานะครับ คลิปย้อนหลังกดโปรไฟล์นะครับ Vilai Thailand นะเป็นภาษาอังกฤษนะ กดโปรไฟล์แล้วก็ไปดูคลิปย้อนหลังได้เลย ไอ้งวดที่แล้วมันเป็นอย่างไร แล้วผมลงคลิปวันไหนอะไรยังไงประมาณนี้ ดูได้เลยนะครับ ทั้ง Messenger แล้วก็ไลน์ส่วนตัวผมก็ลงนะครับในช่อง YouTube ไม่ต้องพูดถึงอะนะในช่อง YouTube นะมีคนดูเยอะแยะมากมาย ทั้งเพจเหมือนกัน ทั้งเพจก็มีนะครับแต่ ผมไม่อยากลงเท่าไหร่ทางเพจ เดี๋ยว ดูในนี้ครับดูในช่อง YouTube เนี่ยนะครับประมาณนี้นี่แหละเลข งวด16 กุมภาเนี่ยอยู่ประมาณนี้แต่ว่าอย่าเพิ่งใช้งานนะครับ อยู่แค่นี้ก่อนให้ดู ก่อนนะครับ แล้วท่านก็ไปดูอาจารย์อื่นด้วยนะครับอาจารย์ท่านอื่นนักคำนวณทั้งหลายแลเนี่ยนะครับ ผมไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ผมไม่ดูนะผมดูนะครับ <laughs> ไม่เข้าสักตัวเลย <laughs> จริงไม่จริง ลองดูนะครับ สวัสดีครับคุณแมมที่อยู่ประเทศญี่ปุ่นนะครับแล้วก็คุณแม่เล็ก แล้วก็คุณนุชที่ คุยกันอยู่ในไลน์นะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับแต่ว่าไอเนี้ยผมยังไม่ให้ใช้งานนะแค่ให้ดูเป็นแนวทางไปก่อน นะครับทั้งหมดนี้ก็ยังให้ดูไปก่อนอย่าเพิ่งใช้งานนะครับเดี๋ยวผมสรุปอีกทีหนึ่ง สรุปแล้วถ้าไม่อยากดูในช่อง YouTube ก็เดี๋ยวผมส่งทางไลน์ส่วนตัวไปให้ นะครับว่าตัวไหนที่น่าจะเป็น ประมาณนี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับขอให้โชคดีนะครับ ฝากถึงแม่เล็กด้วยแม่เล็กหายไป3 เดือนนะ เอาจริงๆแม่เล็ก หายไป3 เดือนอ่ะ แม่เล็กมีรถเยอะใช่ไหม มีรถหลายคันแล้วก็ เอาทะเบียนรถเอามาเทียบกับตรงเนี้ยตัวไหนที่มันเหมือนกันอ่ะเอาตัวนั้นไปเลย ผมก็ เดี๋ยวผมแจ้งทะเบียนรถผมเอง ว่าตัวไหนที่มันชนกันนะครับ งวดก่อนหน้านี้ไม่เข้าทะเบียนรถผมอ่ะไม่เข้าแต่งวดนี้น่าจะเข้า เพราะว่ามันชนกับสูตรคำนวณพอดี นะครับอ่ะ แคปหน้าจอไปดูครับแคปหน้าจอไปดู เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับขอให้โชคดี